ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หลังจากคณะแคว้นจีนกลับไปแล้วองค์ชายรัชทายาทก็มีงานยุ่งจนแทบไม่ได้พักไม่เพียงออกไปแต่เช้ากลางคืนก็ทำงานตลอดสัญญาความร่วมมือหลายประการที่เซ็นร่วมกับแคว้นจีนหมายถึงนโยบายของราชสำนักในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะเป็นการพัฒนาภาคตะวันตกเฉียงเหนืออย่างแข็งขัน นี่แผนนโยบายขนาดใหญ่จะต้องประชุมกับทางท่านชายสี่อย่างใกล้ชิดปรึกษาหารือกับสิ่งที่ต่อไปจะต้องทำอยากจะร่ำรวยต้องซ่อมถนนก่อนไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยไหนถือเป็นหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซ่อมถนนเท่ากับว่าจะต้องใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากผ้าไหมอาหารสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นชาของเป่ยถังล้วนสามารถส่งออกไปยังแคว้นจีนอย่างต่อเนื่อง ส่วนแร่ธาตุโลหะของแคว้นจีนก็จะถูกส่งมายังเป่ยถังเป็นจำนวนมาก ถนนผ่านทรัพย์สินเงินทองก็จะหลั่งไหลมาการซ่อมถนนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เมื่อก่อนพวกเขาก็เคยยื่นเรื่องซ่อมถนนแต่ก็โต้เถียงกันไปมาสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้จวนเจียงเป่ยยากจนมานานหลายปีเป็นตัวถ่วงมาตลอด แต่ตอนนี้องค์ชายรัชทายาทเสนอแนะให้จวนเจียงเป่ยกลายเป็นเมืองผลิตโลหะมีการผลิตอุตสาหกรรมที่สำคัญที่นั่น แร่เหล็กแร่ดิบเอามาจากแคว้นจีนนำมาผลิตในจวนเจียงเป่ยหลังจากได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปค่อยส่งไปขายยังทุกที่ในเป่ยถัง ช่วงนี้เจ้าตาทับทิมเป็นเหมือนอย่างฟองน้ำกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้กับความรู้ทุกอย่างหลังจากฝึกเรียนหนังสือแล้วตอนนี้ก็เรียนการทำอาหารเพราะช่วงนี้พี่ซาลาเปาทำงานตลอดกลับมาดึกมากกลับมาแล้วยังไงก็ต้องทานมื้อดึก ดังนั้นช่วงเวลาที่นางจะได้แสดงฝีมือมาถึงแล้ว เจ้าตาทับทิมตั้งใจเรียนทุกอย่างอย่างไม่ละเลยโดยเฉพาะอาหารการกินของซาลาเปานางตั้งอกตั้งใจอย่างมาก นางรู้ว่าแม่นมสี่ทำอาหารอร่อยมีรสชาติของความเป็นชาวบ้านพี่ซาลาเปาชอบทานอาหารประเภทผัด ดังนั้นตอนกลางวันนางไปเรียนกับแม่นมสี่ในจวนอ๋องสู้ตอนค่ำค่อยกลับมา แน่นอนว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปเลือกเนื้อสดๆในห้องเครื่องมาให้หมาป่าซาลาเปาช่วงนี้หมาป่าซาลาเปาก็เหนื่อยมากผอมลงไปมากแสดงว่าตอนที่อยู่กับพี่ซาลาเปาไม่ได้กินดีแน่ เดิมหยวนชิงหลิงได้สั่งห้องเครื่องทำน้ำแกงให้ซาลาเปาแต่ได้ยินว่าเจ้าตาทับทิมเริ่มฝึกทำกับข้าวนางจึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว เจ้าตาทับทิมว่าง่ายยกตัญญูทำกับข้าวแล้วยังนำมาให้หยวนชิงหลิงกับหยู่เหวินห้าวด้วยตนเอง หลังจากส่งมาแล้ว นางค่อยกลับไปเตรียมให้ซาลาเปากับหมาป่าซาลาเปา อยู่เหวินห้าวไม่ค่อยทานมื้อดึกแต่ลูกสะใภ้ในอนาคตเป็นคนทำยังไงก็ต้องชิม ก่อนทานเขาก็พูดกับหยวนชิงหลิงว่าอาหารนี้แค่ชิมก็พอ ถือเป็นการไว้หน้านาง หยวนชิงหลิงถามขึ้นว่าเจ้าไม่หิว ไม่ใช่เรื่องหิวหรือไม่หิวเจ้าตาทับทิมเป็นจิ้งจอกมณีรากอาหารที่ทำจะต้องเป็นไปตามรสชาติจิ้งจอกมณีรากรสชาติจิ้งจอกมณีรากจะเหมือนกับคนหรือซาลาเปาค่อนข้างแย่ ทำงานเหนื่อยกลับมาทุกวันยังต้องทานสักมื้อ เรียนกับเทพแห่งอาหารก็ไม่มีประโยชน์ยังไงก็เป็นไปตามรสชาติของนางเองอยู่เหวินเฮานั่งลงมองดูอาหารสามอย่างที่วางบนโต๊ะหยิบตะเกียบคีบขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่า มองดูสีสันก็ดูไม่เลวแต่ดูอาหารพวกนี้แล้ว ว้าวอร่อยมากเลยอร่อยสุดๆหยวนชิงหลิงคีบผักชิ้นหนึ่งเข้าปากสดอร่อยน่าทานจริงๆเห็นได้ชัดว่ามีฝีมือในการทำกับข้าว ข้าชิมปลาแผ่นนี้ดูใครสอนนางเอาเนื้อปลามาผัดนุ่มสดอร่อยอร่อยทานกับผักอะไรแตงอะไรอร่อยมากเลย หยวนชิงหลิงมองดูเจ้าห้าทานอย่างอร่อยอร่อยจึงชิมตามขึ้นมาอารมณ์ก็ดีสุขใจด้วยแต่ในความสุขใจก็ค่อนข้างเจ็บปวดเล็กน้อย ตอนนี้เรื่องอาหารการกินของซาลาเปา นางที่เป็นแม่ไม่ต้องดูแลจัดการแล้วเจ้าตาทับทิมจัดการได้เป็นอย่างดีที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าตาทับทิมรอบคอบมื้อดึกไม่ทานมันจนเกินไป นางทำเมนูปลากับเนื้อยังมีน้ำแกงผักสารอาหารครบถ้วน นางใส่ใจอย่างมากจริงๆยังกับก่อนหน้านี้ที่เจ้าห้าถอดถอนใจลูกๆเติบโตแล้วพ่อแม่ก็ต้องค่อยๆออกมาจากวงจรชีวิตพวกเขาคอยมองดูอยู่อย่างไกลๆนับตั้งแต่นี้ไปความสุขทุกข์ในชีวิตของพวกเขาตนเองก็แทบไม่มีส่วนร่วมแล้ว ในใจคิดอยู่เช่นนี้อาหารที่ทานเข้าไปจึงเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายคนที่มีสติสัมปชัญญะดีเลิศมักจะต้องเศร้ากับเรื่องความรัก ใกล้เที่ยงแล้วองค์ชายรัชทายาทค่อยกลับวังงานยุ่งมากมาหลายวันแล้วรู้สึกเหนื่อยมากแล้ว วิ่งยุ่งกับงานด้านนอก หรือประชุมในที่ทำการปกครองอาหารการกินปกติจึงทำให้เขาค่อนข้างรอคอยมื้อค่ำมื้อนี้ เจ้าตาทับทิมฝึกทำอาหารมาหลายวันแล้วตอนเริ่มแรกยังไงก็ไม่ยอมเอามาให้เขาทานจนถึงคืนวันก่อนอาหารที่นางทำถูกวางบนโต๊ะเดิมคิดว่าฝีมือธรรมดาหรือไม่ได้เรื่องแต่เมื่อทานลงไปแล้วเขาแปลกประหลาดใจมาก ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าตาทับทิมเตรียมกับข้าวไว้ก่อนแล้วจากนั้นก็นั่งรอเขาอยู่ที่บันไดหินในศาลา นางสวมชุดสีแดงผ้าคลุมไหล่พันรอบลำตัวและชุดเดรสผ้าซาตินลายเมฆนุ่มๆคลุมบันไดหินด้านล่างปกคลุมรองเท้าผ้าซาตินประดับมุก มือทั้งคู่ของนางเท้าคางใบหน้าขาวผ่องดั่งหยกเต็มไปด้วยความรอคอย อาหารที่นางทำในวันนี้ค่อนข้างง่าย แต่รสชาติดีมากความชอบของนางในตอนนี้ไม่แตกต่างจากคนแล้วคงจะถูกดูดกลืนแล้ว นางชอบดูเวลาพี่ซาลาเปาทานอาหารและก็ชอบเวลาที่หมาป่าซาลาเปากินเนื้ออย่างตะกละตะกลามอร่อยอร่อยอย่างมาก ตอนนี้นางสามารถคิดได้ยาวไกลที่สุดก็คือแต่งงานกับพี่ซาลาเปาจากนั้นก็ทำกับข้าวให้เขาทุกวัน คิดคิดดูแล้วก็มีความสุขมาก ดาวยามค่ำคืนมืดครึ้มเงาจันทร์เลื่อนลอย ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังขึ้น นางรีบเงยหน้าขึ้นราวกับดวงดาวประกายอยู่ในดวงตาของนางอย่างรวดเร็วพร้อมพูดขึ้นว่าซาลาเปาหมาป่าซาลาเปาพวกเจ้ากลับมาแล้วหรือ นางลุกขึ้นยืนสยายผ้าคลุมแล้ววิ่งไปหาพวกเขากระโจนกอดหมาป่าซาลาเปาไว้หมาป่าซาลาเปาเปานอนอยู่บนพื้นเผยให้เห็นท้องสีขาวเบื่อมาทั้งวันแล้วความรู้สึกที่มีคนสนใจบ้างนั่นดีมาก แต่เจ้าตาทับทิมสนใจมันได้ไม่นานแล้วก็รีบลุกไปยืนตรงหน้าพี่ซาลาเปาตาคิ้วเป็นประกายพร้อมพูดขึ้นว่าวันนี้ข้าทำเนื้อปลาผัดน้ำเต้าผัดเนื้อยังมีน้ำแกงผักกุ้งรีบเข้ามาชิม ได้เหนื่อยไหมตาคิ้วองค์ชายรัชทายาทยิ้มแย้มจูงมือของนางอย่างเคยชินแล้วเดินไปข้างหน้า ไม่เหนื่อยสนุกมากเลยเจ้าตาทับทิมเอนซบไหล่ของเขาเดินเหินก็มั่นคงขึ้นมากไม่กระโดดโลดเต้นพร้อมพูดขึ้นว่าพรุ่งนี้ข้ายังตั้งใจจะทำน้ำแกงตุ๋นน้ำแกงแปดรสอร่อย น้ำแกงแปดรสแปดรสไหน ยังไม่รู้ แม่นมสี่บอกว่าจะสอนเจ้าตาทับทิมโบกมือแววตาเต็มไปด้วยความรอคอยพร้อมพูดขึ้นว่าคืนพรุ่งนี้เจ้ากลับมาก็ได้ชิมแล้ว อาเรียนพรุ่งนี้ข้าก็จะได้ดื่มเลยเขายิ้มมองดูนางแวบหนึ่ง ที่ผ่านมาต้องเรียนสองสามวันก่อนถึงจะทำให้เขากิน ตอนนี้ข้ามีพื้นฐานแล้ว จึงง่ายมากเจ้าตาทับทิมพูดอย่างมั่นใจ องค์ชายรัชทายาทอมยิ้มคิ้วตายังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยน หลังจากเจ้าตาทับทิมยุ่งกับการดูแลพี่องค์ชายรัชทายาทก็ดูแลหมาป่าซาลาเปาด้วย อาหารพวกนี้อร่อยมากจริงๆองค์ชายรัชทายาทรู้สึกว่าฝีมือการทำอะไรของเขาพัฒนาขึ้นรวดเร็วมากจริงๆฝีมือของเจ้าสามารถเปิดร้านอาหารได้แล้วองค์ชายรัชทายาทยิ้มหัวเราะพร้อมพูดขึ้น องค์ชายรัชทายาทยิ้มแย้มไม่พูดอะไรกินกับข้าวที่นางทำจนหมดเกลี้ยงอีกด้านหมาป่าซาลาเปากินเนื้อจนหมดแล้วไปนอนตรงระเบียงแล้ว มีความสุขสิข้าชอบทำกับข้าว เจ้าตาทับทิมเอามือเท้าคางครุ่นคิดดูแล้วก็พูดขึ้นว่าบางครั้งก็เบื่อมาก แต่ข้าสามารถไปหาเจอหลานไปหากัวเอ๋อแล้วก็มารอเจ้า เจ้าตาทับทิมพูดขึ้นว่างั้นก็รอเจ้าไงทำกับข้าวรอเจ้าและเจ้าก็ไม่งานยุ่งแบบนี้ไปตลอดเสียหน่อย สายตาเจ้าตาทับทิมมืดมนลงคิดไปคิดมาแล้วก็พูดขึ้นว่างั้นข้าก็ทำกับข้าวทั้งวันทำให้พ่อกับแม่ของเจ้า แต่ข้าชอบทำกับข้าวข้าไม่เบื่อข้ายังสามารถเรียนทำขนมเรียนทำน้ำแกงเรียนชงชาเรียนอะไรก็ได้ เจ้าคิดว่าตนเองจะเบื่ออาหารของข้าหรือ ได้ยินน้ำเสียงของนางค่อนข้างร้อนใจองค์ชายรัชทายาทพูดปลอบอย่างอ่อนโยนให้นางอารมณ์อ่อนลงว่าไม่ข้าไม่มีวันเบื่อแต่เจ้ามีความชอบเช่นนี้มีฝีมือขนาดนี้ทำให้ข้าทานคนเดียวไม่เป็นการเสียดายฝีมือของเจ้าหรือ เสียดายฝีมือของข้าเจ้าตาทับทิมอึ้งไม่เคยคิดถึงคำถามนี้ เจ้าไม่อยากให้ผู้คนมากมายได้ทานขนมทานอาหารที่เจ้าทำหรือ ก็คาดหวังอยู่แต่ข้าจะทำให้คนอื่นไปเรื่อยไม่ได้ เพราะข้าฝึกมาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลยนะ องค์ชายรัชทายาทเห็นความสงสัยค่อยๆผุดขึ้นในดวงตาอันบริสุทธิ์ของนางจึงพูดต่ออย่างอ่อนโยนว่าเจ้าตาทับทิม มีหลักการหนึ่งเจ้าต้องรู้ เจ้ามาอยู่บนโลกมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เจ้าจะมีชีวิตเพื่อข้าอย่างเดียวไม่ได้ เจ้าต้องมีชีวิตเพื่อตัวเจ้าเองชีวิตของเจ้าจะอยู่เพื่อเพียงคนคนเดียวไปตลอดไม่ได้ เจ้าตาทับทิมมองดูเขาอย่างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่สิ่งที่เข้าใจอยู่บ้างกลับทำให้นางโศกเศร้าพร้อมพูดขึ้นว่าข้ามีชีวิตอยู่เพื่อเจ้าหมุนรอบตัวเจ้าเท่านั้นไม่ดีหรือเจ้าไม่อยากให้ข้าเป็นแบบนี้ มองเห็นดวงตาของนางปกคลุมไปด้วยความมืดมน องค์ชายรัชทายาทถอนหายใจเบาช่างเธอนางยังเด็กค่อยๆเป็นค่อยๆ ไป ข้าไปเดินเล่นเป็นเพื่อนเจ้าองค์ชายรัชทายาทจูงมือของนางเดินออกไปถึงแม้หลายวันมานี้จะเหนื่อยแต่นางอยู่ในวังนั้นน่าเบื่อมากรอเขากลับมาพูดคุยเป็นเพื่อนนางกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในหนึ่งวันของนาง เขาจะต้องอยู่เป็นเพื่อนนางให้ดีๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ